สนับสนุนโดย True Move H ที่ หนึ่ง สี่จี Net บนมือถือแรงสุด ครอบคลุมสุด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ไมโม ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา เบร่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทียร์
โอ้พอเข้ามาในบ้านปุ๊บนี่
โอ้โห ผลงานมากมาย
คืออะไร Hall of Fame
ครับ
จริง
จริงๆ ส่วนมุมเนี้ยหรือว่าทั้งบ้านเนี่ยจะมีคุณพ่อคุณแม่จัด คุณพ่อจะต่อบ้าน
ฮะ
คุณแม่จะแต่งบ้าน
อ๋อ
อืมคุณพ่อก็ต่อไป คุณแม่ก็แต่งตามไป ไอ้พวกที่ของเรามาเนี่ย จริง ๆ แล้วไอ้พวกนี้ก็จะไปขอเออ small room ผู้ใช้ไหมลูก อันนี้มาให้แม่ไหม อันนี้มาให้แม่ไหมแล้วเขาก็จัดเป็นแท่นบูชา
คือไม่เป็นความภูมิใจของของ
ชอบอ่ะ
ครับใช่ครับใช่
ครอบครัว จะต้องเอาผลงานรูปมาติดติดติดเอา
ใช่ครับ
คือมันเยอะมากอ่ะอ่ะไหน
ไว้
ครับ
มันมีอะไรบ้าง
ครับก็อย่างอันนี้จริงๆก็เป็นอัลบั้มล่าสุดครับ Pop Dad นี่
ฮะ
นี
แล้วก็แต่ก่อนก็เป็นพรีเซนเตอร์โทรศัพท์ก็มีนะ
่ เออ
อุ้ย
เป็นพรีเซน
นี่คือเดี๋ยวนะคุณแม่ไปเลาะมาจากที่เขาแบบติดแบบอยู่ตรงหน้า
อะไรอย่างนั้น standee standee
แซนดี้
ครับผมนี่ก็เป็นนี่รางวัล
standee อ่า
Nine Entertain รางวัลวงยอดนิยม
อ่
วงยอดเยี่ยม
ฮะฮะ
า
ปีที่แล้ว แล้วก็เนี่ยอันนี้ดีที่สุดของผมคุณว่าก็คือว่านี่รับ
โอ้โห นี่เลย
รับ
ปริญญา
รับปริญญา
ปริญญาความภูมิใจของ
ครับผม
และนี่ล่ะนี่ไงดิมไปเล่น
ครอบครัว
อันนี้เล่นหนังครับ
หนัง
ก็เป็นเป็นพระเอกหนัง
คุณทำงานหลายอย่างมากเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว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 ฉันงงนิดนึงในหนังเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะนี่คือพ่อพระเอก
คือจริงๆแล้วคราวเนี้ย
แม่พระเอกหรือว่ายังไง
คืออ่าตรงเนี้ยที่คุณแม่มาปิดไว้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วหลังรูปเนี้ยเป็นหนังผี
อ๋
อ๋
แล้วแล้วคุณ
อ
อ
แม่ก็ไปเชื่อคนจีนว่าคนจีนเขาไม่ควรมีรูปผีในบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
นางก็เลย <laughs> เอารูปนางมาแปะผีไว้
แปะเอาไว้
โถนางเอกก็เลยมีแค่ครึ่งหน้ารูปนี้แล้วก็เป็นรูปคุณพ่อคุณแม่เออ
อ่าใช่ อืม
อ๋อเข้าใจ
ครับ
น่ารักเนาะ
คิดนะชอบ
ครับผม <laughs> รักเราเขย่าขวัญครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะดูจากสมาชิกในในวงของคุณแล้วนี่คือคนเดียวกันในกับไอศครีมไหมอ่ะ
ครับผม
เออ
คนเดียวกันครับ แต่ว่าจริงๆมีอีกสองคนถ้าเป็นไอศกรีมสี่เจ็ดเก้ามีอีกสองคน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เหลือสี่คน เพราะว่าต่างคนก็บางบางคนก็ไปเป็นอาจารย์เป็นครูกันบ้าง บางคนก็ออกไปทำนู่นทำนี่กันบ้าง
อ๋อ อืม
ครับ
นี่ยกมาจากขอนแก่นทั้งหมดเลยสี่คนเหรอ
ครับผมก็คือเรียนมปลายมาด้วยกันที่ขอนแก่นวิทยายน
แล้วอีกสองคนเขาว่าไงอ่ะเขาเสียดายไหมอ่ะ
เสียดายบ้างไม่เสียดายบ้างครับ
แต่ก็เป็นผลดีของเราเพราะว่าตัวหารน้อย
ครับ แต่ว่าแต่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 เป็นแต่เป็นเพื่อนกันเสมอ
อ่า
ก็คือว่ากลับขอนแก่นก็เจอกันตลอดครับผม
อ่า
นะแล้วประจักษ์ไอศครีมเนี่ยมากลายเป็น Tattoo Colour ได้ไงคะดิม
ก็อย่างที่บอกครับว่าเราพอเข้า small room ใช่ไหมครับเขารับมาแล้วก็คราวนี้ไปถามเพื่อนอีกสองคนเพื่อนเพื่อนอีกสองคนก็บอกเฮ้ยพ่อแม่ไม่ให้บ้าง
เออ
เออ
ติดต้องทำงานนู่นงานนี้บ้างคราวนี้ก็เลยเหลือสี่คนแล้วก็ไม่ใช้ชื่อเดิมแล้วก็เลยต้องหาชื่อใหม่
อืม อ่ะเพราะอะไรอ่ะทำไมไม่
เออ
เพราะว่า
ไม่ใช้ชื่อเดิม
มันไม่ครบหกคนก็ไม่ใช้ชื่อเดิม
อ๋อเป็นการให้
ไม่ได้
ให้เกียรติใช่
เกียรติ
ให้เกียรติเพื่อนสองคน
ครับ
อืม
ที่ออกไป
ครับผมก็คือว่าเราก็ต้องคิดชื่อใหม่
แล้วทำไมถึงเป็น Tattoo Color
คือจริงๆตั้งชื่อดีๆเยอะนะคิดไปคิดมาสองอาทิตย์ส่งทีละยี่สิบชื่อวันละยี่สิบชื่อไม่ผ่าน
ใครเป็นคนเลือกใครเป็นคนเลือก
กวน พี่รุ่งเจ้าของค่ายก็คือกวนไปเลย
อ๋อพี่รุ่งเลือก
Tattoo Colour Tattoo สัก color สีภู heart ภูสะ heart ใจสะใจ
เออ
อืมเวทมาเธอร์ ช่าง
เอาตายชื่อแบบนี้เลย
อะไรประมาณส่งไปเลยสิบชื่อเอา Tattoo Colour
ชอบ
หน้าเสียทั้งวงอันนี้ไม่น่าไปกวนเขาเลยคือแบบเขาจะเอาจริงอันนี้เราก็ไปนั่งหาชื่อแบบชื่อแก้เพื่อจะแก้ไม่เอา
เออ
Tattoo Colour ยังไงไม่เอา Tattoo Colour
อืม
ทำไมแล้ว Tattoo Colour ที่มามันคืออะไรทำไมต้องเป็นแบบศักดิ์ศรีมัน
มันมันเป็นมุกเก่าๆที่ตลกคาเฟ่เขาเล่นกันอะ Tattoo เนี่ยฉันเป็นคนมี Tattoo Colour นะมีศักดิ์ศรีนะ
อ่
อ๋อ
แฮ่อะไรอย่างนี้แฮ่อะไรอย่างนี้
า ศักดิ์ศรี
อืม
เออแต่ก็เป็นชื่อที่ทำให้โด่งดังทุกวัน
เออ ใช่
ครับ
นี้เนาะ
ใช่
ครับครับผม
นี่จากตอนนั้นถึงตอนนี้อยู่วงการเพลงมากี่ปีแล้วฮะ
ถ้าเพลงนี้ก็คือสิบปี
สิบปี
สิบป
ครับผม
ี
หุยก็เร็วเนาะ
ครับ
กี่อัลบั้ม
เออ
สี่อัลบั้มสิบปีครับ
แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นวง Tattoo Colour เนี่ยจริงๆทิพรู้มาว่าดิมก็มีโอกาสไปทำงานอย่างอื่นด้วยนะก่อนจะมาเป็นนักร้องเต็มๆตัว
ใช่อย่างที่บอกครับคุณแม่ข้าราชการคุณพ่อ
ฮะฮะ
อืม
ข้าราชการคือว่าอยากเอาดีทางนี้ใช่ไหม
อืม
งั้นทำงานประจำด้วย
ตอนนั้นทำอะไรตอน
โอ้โห
อืมก็ทำ
นั้นทำอะไร
marketing ก็ทำการตลาดไปออกบูธออกอะไรไปถ่ายรูปจัดวงจัดบูธอะไรเงี้ยบ้างไป
อ๋อ
แต่ร้องเพลงไปด้วยไหมตอนนั้น
ร้องไปด้วยครับ
คือตอนนั้นอยู่อยู่ในวงการก่อนแล้วแน่นอนอ่ะ
กำลังจะเข้าวงการคือแต่ว่าแต่ว่ามีซิงเกิลแรกแต่ว่าคอนเสิร์ตไม่เยอะพูดง่ายว่ารายได้ก็น้อยแต่ว่าตอนนั้นทำงานทำงานประจำด้วยแล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ต้องหาเงินเองด้วยก็ต้องร้องเพลงกลางคืนด้วยคือต้องทำทุกอย่างอ่ะเพราะว่าคือเราก็อยากให้แม่เราสบายใจว่าโอเคว่าไหนๆจะมาทางทางนี้ใช่ไหมอ่ะแม่ให้เราก็ต้องทำให้แม่ด้วย
อ๋อ อืม ฮะ อ่าอ่า แล้วเราสบายใจไหม
สบายใจแต่ว่าไม่สบายกายเพราะมันเหนื่อยมาก
เออเพราะมันเหนื่อยอะสิเนาะ
เพราะว่าเสร็จคอนเสิร์ตก็ตีหนึ่งอ่ะแปดโมงต้องเข้าออฟฟิศแล้วอ่าเสร็จ
แล้วตอนหลังทำไงอะไปบอกคุณพ่อแม่ว่าไม่ทำงานออฟฟิศละจะมาเป็นนักร้องเต็มตัว
เออ
แม่รู้ไหมว่าเงินเดือนหนึ่งกี่บาทตอนนี้ร้องเพลง
เออ
อ่า
ถึงได้ออกจากออฟฟิศมา
อ๋อ มันก็คือเรื่องราวของเงินทองนั่นเองฮะทุกคนฮะ
เงินทองต้อง
เออแม่ก็เลยบอกว่าไอ้ก็ไม่ต้องนั่งออฟฟิศละ
เงิน อ่าเงินทองต้องประสงค์
เออ
เออ
ครับผม
เพลงที่ทำให้ Tattoo Colour เป็นที่รู้จักคือเพลงอะไร
ฟ้าครับ
ฟ้ายัง
ฟ้าถ้าไม่ไม่ใช่ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
เอออุ้ยดังมากดังมาก
ฟ้ายังมีมนไม่ใช่นะนั่นนั่นพี่
เออไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอันกันคนละอันกัน
ติ๊กชิโร่ อืม ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกัน
เดี๋ยวขอไปดูห้องตรงนู้นได้ไหมอะว่าเป็น
โอ้นี่ได้เลยนี่ห้องนี้ห้องผมเอง
ห้องของใคร
เหรอคุณอยู่ห้องนี้เลยเหรอฮะ
ครับ ครับปกติเนี่ยคือเจ้าของบ้านอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออ
ใช่
แต่คราวนี้พ่อบอ
เออ
ใช่
กว่ากลับมาดึกดื่นเดี๋ยวตกบันไดก็เลยเนี่ยสร้างห้องนี้ขึ้นมา
กลับมาดึกดื่นเดี๋ยวตกบันได
แสดงว่ารู้จริตเขาเลยนะว่าเขาต้องไปทำอะไรมาดึกๆ
อืม อ่า ใช่อย่างนั้นก็นี่นี่ห้องนอนครับ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ๊ย
ก็
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกุ้งกิ้งอ่ะ
อื มรูปแฟนรูปแฟน
อ้า
อืม
ยเดี๋ยวก่อนต้องมีใครเรียกใครเป็นเป็ดน้อยแน่เลยอ่ะ
โอเค อ่าใช่ครับแฟนเป็นเป็ดน้อย
เออ
เอาแฟนเป็นเป็ดน้อย
เหรอ
อืมผม
แล้วพี่ดิมเป็นไรอ่ะ
ผมเป็นผมเป็นพี่หมีข้างหลังพี่หมี
เป็นพี่หมี
นี่ ขนลุกไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าห้องมีแต่เป็ดนะดูสิโต๊ะเครื่องแป้งก็มีเป็ด
เป็ดครับเป็ดของโลก
ความจริง นี่นุ้ยก็คล้ายนะดูดิมันก็เหลืองๆคล้ายๆกันนะเนี่ย
<laughs> มีผมคล้ายๆกัน
เป็ดเหรอฮะหรืออะไร
เป็ดน้อย
ปากพี่นุ้ย <laughs> ครับ
โอ้ย
อืม
นี่แต่เห็นบอกห้องนี้คุณพ่อออกแบบให้
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบ้านดั้งเดิมมันเนี่ยสุดที่ตรงนี้สุดที่ขอบประตูนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพื้นดิน
อ่าอ่า
แต่คราวนี้พ่อก็เลยเอ้ยงั้นสร้างยื่นออกไปเลยก็สร้างยื่นออกไปตรงคลองนิดหน่อยเพื่อจะได้ว่าอยู่นี้ชิดคลองด้วยแล้วชั้นหนึ่งด้วย
อ๋อ
ชั้นสองให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ไป
อืมอืม
อ๋อ
อืมครับผม
นี่เลย
ห้องผมไม่ค่อยมีอะไรไม่เป็น
นี่ห้องเขาเลี้ยงน้องหมาด้วยนะ
นี่ไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่
ก็เข้ามานอนใน
มีลูกสาว
นอนนอน
นี้ได้เลย
ลูกสาวชื่ออะไรลูกสาวชื่ออะไร
นอนด้วยกัน บุญชูกับปากิมครับ
เดี๋ยวนะนึกยังไงตั้งชื่อน้องหูมาว่าบุญชู
บุญช
มันจะได้บุญจะได้ผลัก
อ่ะลูกผู้หญิง อ๋อบุญชู
เราจะได้มามาชูเราอะไรเงี้ยบุญบุญ
จริงๆ
อ๋อ
มาชูเรา
ตอนแรกตั้งใจจะตั้งชื่อว่าบ่งชูแบบออกเสียงไม่ดีว่าบ่งชู
แม่เรียกแม่แม่เรียกบ่องชู
บ่งชูบุญ
อ๋อเหรอ
แม่เรียกอีบ่องชูอี
ชู
ไม่กำลังจะบอกว่าพี่คิดดีไปหรือเปล่า
บ่องชู
<laughs> บุญชูกับบ่งชูเนี่ย
อ้าวก็ ปกติปอมอ่ะปอมปอมสปิทอ่ะเขาก็ชื่อแบบประมาณนี้กัน
ชื่อมาชื่อ
ให้ดู
ไงเ
ชื่อฝรั่งฝรั่ง
เก๋ๆอ่
ออ
ไปครับ
า
บุญชูนี่นึกถึงอะไรก็ต้องหลังอานป่ะ
เออ
อีกตัวหนึ่งปลากิมสีเหมือนปลากิมไข่เต่า
อืม สีเหมือนปลากิมไข่
เออ
ครับผม
เต่า
อืม
อืม
เดี๋ยวไปคุยกับคนออกแบบบ้านดีกว่าเออไป
ได้ครับไป
เนาะ
ถามว่า
มีการต่อเติมมี
ขึ้นมาเลย
เออ
ทำนู้นทำนี้หลายอย่างเลยอะฮะ
อืมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีคร
โอ๊
ค่ะ
ับ
ยพี่ชาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชัดๆคุณพ่อที่ไหน
และช่วงนี้ออมสินขอสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เป็นเด็กดีมีคุณธรรมกันค่ะ
มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน โรงเรียนเป็นสถานที่บ่มเพาะปลูกฝังคุณความดีให้กับเยาวชน ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การเรียนการสอนแต่ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว การปลูกฝังให้มีคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่ไปด้วยนั้น จะเป็นเครื่องนำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ ดังเช่นโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น นับเป็นโรงเรียนต้นแบบในการปลูกจิตสำนึก การมีคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่นักเรียน ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า เรียนเด่นเล่นดี สามัคคีมีวินัย จนได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากธนาคารออมสินครับ โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา มีระบบจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมวันพระพร้อมใจใส่ชุดสีขาว กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมออมไหว้ได้ประโยชน์ และการขอบคุณข้าว ส่วนในเรื่องการเรียนการสอนนั้น ทางโรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมการเล่านิทานคุณธรรม และกิจกรรมบรรยายธรรม โดยพระอาจารย์จากวัดในพื้นที่ใกล้โรงเรียน โดยผู้อำนวยการบ้านไผ่ประถมศึกษา ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ให้นักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ให้ตั้งมั่นในคุณความดีตลอดไป
เราจะนำหลักคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นหลักนั่นก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำให้นักเรียนคุณครู มีจิตใจที่เยือกเย็นแล้วก็มีความรักความเมตตาก่อนที่จะให้ความรู้แก่ ผู้เรียนในทุกๆกิจกรรมครับ
การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม จะทำให้เยาวชนเติบโตขึ้น เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม ธนาคารออมสินขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ